ครับไส้กรอกหมูครับ ลูกละบาทครับ นี่ครับ อันนี้พึ่งไปก่อนครับ ครับเมื่อกี้ในเตาครับอันนี้สุกแล้วครับ ต้องเลี้ยงครับเลี้ยงล่อลูกค้าครับ ครับ
พ่อใส่ใช่ไหมครับ
ครับลีลาการเอาออกครับเปิดครับ ดึงครับดึงแต่เดียวครับลุดเลยครับ ไส้กรอกครับ ไส้กรอกหมูครับ เปิดครับลูกละหนึ่งบาทครับ ของมากครับ เออฟืบฟืบใส่ถุงครับ
เอาราดน้ำจิ้มหรือแยก
ใส่ถุง แถมผักครับน้ำจิ้มครับ
เอาสี่สิบบาทเนี่ยน้ำจิ้ม
โอ้ขายดีนะครับ ครับหลังจากดึงออกจากเชือกครับ ใส่ถุงครับเฟิบเฟิบเฟิบครับ โอ้คล่องมากครับ ครับ ครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับอันนี้ผักสดครับ ผักแกมครับ
คุณนับเป็นกระดามเนาะ
อยากได้
ใหญ่ ครับ
ครับ
ให้สั่ง
ครับลีลาการเอาออกครับเออ ดึงครับตัดครับ ครับเบิกอีกรอบครับ ดึงตัดครับดึงนี่หลุดหมดเลยครับ ใส่ถุงครับ ครับเบิ่งดูครับไส้กรอกครับ
ขาย
ครับ อันนี้ที่ย่างครับ
ผมจะย่างเลยครับ
นะครับโอ้เอาลงมาเป็นเส้นเลยครับ ครับ
ใส่ให้ตาหน่อย
ลีลาการย่างครับ พันครับหรือว่าม้วนลงไปเลยครับ
ทำอะไรนานสบายวันนี้
เฮ็ดเป็นกลมๆครับ
นี่ทำอะไรนาน ฮะ อะไรนะ อะไรโฮมรูม เท่าไหร่นะ สิบบาทให้ตา
ครับครับ
เหมือนเดิม ใส่ให้แกสิบสอง
เตาครับ ใส่เตาแบบสี่เหลี่ยมเลยครับบ่ได้ใส่ไว้ กะละมังครับปกติลูกชิ้น เออไส้กรอกครับก็สิใส่กะละมังครับอันนี้บ่ต้องครับ เพราะว่าขายดีครับ ครับ วนๆไปเลยครับโอ้ครับ
ไข่ ผู้ อยู่ไทยก็มี
ครับโอ้สวยครับ
ไม่ทำผม แล้วว่า
อันนี้ใส่ใหม่ๆครับ
อยู่คลองถม
ก็สิประมาณนี้ครับ
อยู่คลองถม พ่อยังไม่มากบอกว่าพ่อยังไม่มาก
ครับโอ้ครับเรียกใส่เตาครับอันนี้เติมถ่านนะครับใส่ไหมครับ
ครับครับ
ครับส่วนที่อยู่เล่าข้างบนครับอันนี้ล่อย่างนะครับต้องพึ่งลมไว้ครับ ครับหลังจากย่างได้สักพักครับนะครับหมุนนะครับเพื่อว่าสิให้ ถือความร้อนเสมอครับหรือว่า
ยางอาบนี่
ถือทุกลูกครับ
ก้อนแบบก้อนไข่
ครับอันนี้ตาก
ออกแล้วอ่ะ
ลมไว้ครับ เพื่อว่าใส่กรอกสิได้
อาบแล้วไว้ในน้ำ เออก็เราไปคนเอาเหรอเนาะเวลาว่า
แห้งหรือว่าหมาดๆครับ
ขายให้ยุ้ยเลย ไม่สองพันโลครับ
ครับเริ่มมีควันครับ ใกล้ที่สุกครับ
แม่เขาเที่ยวได้ไหน
ครับ เริ่มขยับครับสิกลับครับ ต้องค่อยเบิ่งว่าสุกยังครับ ครับ ล่อด้านล่างสุกครับ นะครับ เรียงเป็นตับเลยครับ
ขึ้นมาเช้า
ไส้กรอกย่างครับ
ลองยางอ่ะ
ครับ
ก็จะลง
อันนี้ เช็คครับ ว่าไส้กรอกสุกยังครับ หมุนครับหมุนครับ โอ้ควันครับ ยังไม่ได้พอกลับครับ ไส้กรอกมันสิกลับอยู่สองรอบครับ คือรอบแรกเอาลงครับรอบสองกลับเอาด้านบนลงครับสุกกับพร้อมเสิร์ฟครับ อันนี้ล่อเลยครับ ล่อด้านล่างสุกครับ ครับหมุนครับขยับครับเพื่อว่า กลับครับ นะครับกลับรอบเดียวครับได้ทั้งแผงเลยครับ ครับ ครับด้านสิกลับขึ้นมาเลยครับสุกแล้วครับ เบิ่งครับ ล่อด้านล่างสุกครับใส่ได้เลยครับ ไส้กรอกหมูครับ ครับโอ้เลี้ยงได้สวยครับ ทรงกลมครับ เตาย่างใหญ่ๆครับ ครับ อันนี้สุกแล้วครับ ส่วนด้านบนครับยังครับ ยังไม่ได้สุกครับ ครับไส้กรอกหมูลูกละบาทครับ ขายตลาดนัดคลองถมครับ สุรินทร์ครับ